เคยสงสัยไหมคะว่าเพื่อนเราอายุเท่ากัน อีกคนแต่งงานแป๊บเดียวก็ท้อง อีกคนรอเป็นปี 2 ปี 3 ปีก็ยังไม่ท้องสักที ประจำเดือนมาเหมือนกันเลยนะคะ 2 คน ประจำเดือนมาตรงแปลว่าไข่เราอะตกเท่ากัน ตกตรงกัน ไข่แต่ละฟองที่ออกมาเนี่ยแหละ คุณภาพที่ต่างกันจะเป็นตัวกำหนดค่ะ ว่าทำไมอีกคนหนึ่งตั้งครรภ์ได้เร็ว ตั้งครรภ์ได้ช้า รู้ไหมคะว่าจริงๆ เราไม่ต้องไปหายาบำรุงที่ไหน เสียสตางค์แพงๆซื้อ ยาดีที่สุด ผลิตออกมาทุกคืน Magic Number คือ 222 เข้านอน 4 ทุ่ม ให้คลุมไปจนถึงช่วงตี 2 4 ชั่วโมงเนี้ยสำคัญที่สุดนะคะ อะไรหลั่งออกมารู้ไหมคะ Growth Hormone ค่ะ Growth Hormone คือยาดีที่มีแจกฟรีทุกคืนในร่างกายของเรา ไม่เสียเงิน เข้านอนเร็วสักหน่อย ไข่คุณก็จะปังแล้วนะคะ 2 คนถ้าเทียบกัน คนหนึ่งนอน 5 ทุ่ม ไปตื่น 11 โมง อีกคนหนึ่งนอน 3 ทุ่ม แต่ตื่นตี 4 คนหลังไข่ปังกว่าเยอะเลยค่ะ